สวัสดีค่ะ กลับมารับชมรับฟังคลิป random ของแม่หมอลิลลี่คลิปหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอตั้งหัวข้อเรื่องที่ว่า ล้วงลึกคนปากแข็งคนนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกลึกๆของคนที่เราคิดถึงนะคะ ว่าจริงๆเบื้องลึกแล้วอ่ะเขาคิดยังไงกับเรานะคะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุยกันน้อยไม่ค่อยพูดคุยห่างเหินหรือเดาใจเขาไม่ออกหรือเขาไม่ค่อยแสดงหรือเขาไม่ค่อยพูดก็ได้นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ เราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะคะ เดี๋ยวไว้พี่ไพ่บอกกันดีกว่านะคะว่าคนที่คุณคิดถึงคนที่คุณมาถามถึงอะจริงๆแล้วเขารู้สึกคิดยังไงกับคุณดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงรวมคลิปดูดวงสุ่มอาจจะไม่ตรงกับดวงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าใครสนใจจะดูดวงเป็นดวงของคุณเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแม่หมอลิลลี่รับดูดวงส่วนตัวนะคะดู contact หน้าโปรไฟล์ได้เลยอะเดี๋ยวให้พี่ไพ่บอกกันนะคะว่าคนคนนั้นเขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณแต่ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายนะคะเดี๋ยวแม่หมอมาเช็คพลังงานสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะว่าคลิปนี้จะใช่เรื่องราวของคุณหรือไม่นะ ไพ่ใบแรกนะคะสิบดาบมาเลยนี่คุณมาถามถึงคนที่จบกันไปแล้วหรือเปล่านะคะอาจจะเป็นคนที่คุณเพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์แบบเจ็บๆหรือว่าจบกันมานะคะไพ่สิบดาบ เป็นคนที่คุณแบบยอมตัดใจเดินออกมานะตายและใบแรกก็สิบดาบใบที่สองนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่พูดไม่คุยปิดกั้นกันไปแล้วนะคะบางคนนะก็คือแบบบล็อกกันก็มีนะแต่ว่าก็คือถ้าไม่บล็อกโซเชียลนะคะก็บล็อกใจกันไม่พูดไม่คุยไม่รับรู้เรื่องราวของกันและกันนะคะจบกันไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะบางคนก็คือสร้างความเจ็บปวดกันไปแล้วก็คือเดินออกไปแล้วก็ไม่ได้มีการเคลียร์อะไรใดๆทั้งสิ้นหรือคุณอาจจะเคยเคลียร์กับเขาแล้วแต่เขาจะไม่พูดอะไรนะคะปล่อยให้ความเงียบหรืออะไรเงี้ยมันหายกันไปเองนะคะแต่ว่าเจ็บเหลือเกินนะคะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วไม่พูดไม่คุยกันแล้วนะคะอีกสักใบแล้วกันนะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณพยายามวิ่งล่านะคะไล่ล่ามันหรือพยายามวิ่งตามเขามาตลอดแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ยังเจาะไม่ถึงใจเขาหรือเข้าไม่ถึงมันก็เลยอาจจะทำให้จบกันไปแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะพูดง่ายๆเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะวิ่งตามแล้วคุณหยุดละเหนื่อยแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของคนคนนั้นนะคะว่าแล้วจริงๆเขาคิดรู้รู้สึกยังไงกับคุณนะแม่หมอจะเปิดห้าใบนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ แปดดาบยังตามมาขนาดสับไพ่ไปใหม่นะคะจริงๆแล้วเขายังเอาเรื่องของคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะยังคิดวนเวียนไปมานะคะแต่ตัวเขาเองยังไม่รู้ว่าจะต้องจะทำยังไงดีนะคะเอาเป็นว่าก็ยังคิดเรื่องราวของคุณในหัวละค่ะก็แต่ว่ามันยังไม่พร้อมที่จะทำอะไรยังไม่มีทางออกนั่นเองใบที่สองนะคะเขาเลือกนะคะเขาเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเองเขาเลือกความคุ้นชินเขาไม่เลือกคุณพูดง่ายๆถึงแม้ว่าเขายังรู้สึกกับคุณนะคะแต่เขาก็ เลือกอะไรที่เขาแบบตั้งใจไว้แต่แรก คนคนนี้เป็นคนที่เขามีเป้าหมายในชีวิตพูดง่ายๆว่าถ้าเขามีเป้าหมายประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงิน หรือชีวิตของเขาเอง ตอนแรกที่เขามาเขาอาจจะไม่ได้มามองหาความสัมพันธ์ที่มันเป็นความรักที่จริงจังอะมาเจอคุณก็อาจจะชอบนะคะ แต่เขาแบบโอ๊ยสุดท้ายเขาอาจจะชอบคุณมากๆ รู้สึกกับคุณแหละ แต่เขาจะเลือกความคุ้นชินหรือเลือกเลือกตัวเองนะคะ แต่เขายังรู้สึกกับคุณอยู่นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของความรู้สึกก็ยังมั่นคงอยู่ ใบที่สามนะคะ เขาก็คิดหนักนะคะ คิดหนักของเรื่องของคุณเนี่ยค่อนข้างจะคิดเยอะมากๆนะ หนักแน่นเลยคนคนนี้ยังปล่อยวางเรื่องของคุณไม่ได้นะคะ แต่อย่างที่บอกอะค่ะ เขาได้แค่คิดนะคะ ยังไม่มีทางออกเกิดขึ้น และอย่างหนึ่งเขาอาจจะมีภาระหน้าที่การงานหรือเป้าหมายในชีวิตที่ค่อนข้างหนักหน่วงในช่วงนี้เหมือนกันนะคะ อ่าไพ่ใบที่สี่นะคะ คุณยังมี passion กับเขา พูดง่ายๆว่านะ ถ้าเขาเห็นรูปคุณนะคะ หรือว่ามาส่องคุณน่ะ ถ้าส่องไม่ได้ก็คือดูรูปในโทรศัพท์ มันยังมี passion น่ะ มันยังมีความเสน่หา คือชอบนะคะ เขายังมี passion กับคุณยังต้องการ อาจจะเป็นเรื่อง สิบแปดบวกหรืออะไรก็แล้วแต่รู้สึกแล้วดูดูแล้วคือยังคิดถึงยังมี passion อยู่นะ ไปสุดท้ายนะคะ แต่เขานะคะเป็นคนที่ไม่ง้อใคร เพราะฉะนั้นนะคะ คนคนนี้เขารู้แหละ เขาชอบคุณแหละ แต่เขาอะมีแบบมี way เป็นของเขาเอง คือมีทางเดินเป็นของเขาเอง ความคุ้นชินของเขา เป้าหมายของเขา เขาก็เลยเลือกตรงนั้นไปก่อนนะคะ แต่ถามว่าความรู้สึกที่มีต่อคุณมันก็ชัดเจนเหมือนกันนะคะ แต่เขาเลือกที่จะแบบนิ่งก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือความรู้สึกคนที่แบบนิ่งเงียบไปหรือก้นบึกในใจ ก้นบึกเบื้องลึกในใจของคนที่คุณมาถามถึงนะคะ อ่า โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ